การโอนย้ายบัญชีแอป Authenticator นะถ้าเราได้ลงบัญชี Gmail เดียวกันนะครับ อันนี้เราจะโอนย้ายมาเครื่องนี้นะครับ จากเครื่องนี้มาเครื่องนี้นะครับ การโอนย้ายเนี่ยก็คือหมายถึงว่าเราจะมีทั้งสองเครื่องก็ได้นะครับ หรือเราจะไม่มีเครื่องนี้เราจะมาที่เครื่องใหม่อย่างเดียวก็ได้นะครับ แต่การใช้แอป Authenticator นะครับ ควรที่จะมีหลายเครื่องนะ ถ้าเกิดว่าเรามีเครื่องเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่าเครื่องนี้หายขึ้นมา เครื่องนี้พังขึ้นมา เราไม่สามารถที่จะเข้ารหัสต่างๆ เพื่อยืนยันตัว 2 ชั้นได้เลยนะ หรือถ้าเกิดว่าเรามีมือถือเครื่องเดียวนะ เราอาจจะไปใส่ในคอมพิวเตอร์ไว้ด้วยนะครับ ใส่ในโน้ตบุ๊กของเราไว้นะครับ หรือถ้าไม่มีจริงๆนะ เรามีแค่เครื่องเดียว เราอาจจะไปฝากคนใกล้ชิดเราไว้ก็ได้นะครับ อาจจะเป็นพ่อแม่ แต่เครื่องที่เราไปฝากต้องปลอดภัยจริง ๆ นะครับ โอนจากเครื่องนี้มาเครื่องนี้นะครับ เราก็ไปโหลดแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็เข้า Gmail เดียวกันนะ เราเข้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นรออนุญาตนะครับ เริ่มต้นใช้งานนะครับ และตรงนี้นะครับเขาจะให้ Gmail ที่อยู่ในเครื่องนี้มานะครับ เราต้องเลือกบัญชีให้ตรงกันนะครับ Gmail ให้ตรงกันกับที่เราลงทะเบียนของเครื่องนี้นะครับ ผมใช้ Gmail นี้นะครับ และตรงนี้นะครับเขาบอกว่าใช้ Authenticator โดยไม่มีบัญชีก็ได้นะ แต่ผมใช้บัญชีนี้นะครับ จริงๆเราใช้บัญชีดีกว่านะฮะ กดไปเลยนะครับ คือพอเราลงทะเบียนด้วย Gmail เดียวกันนะครับเขาก็จะ sync มาให้อัตโนมัติเลยนะ สมมุติว่าเราเพิ่มบัญชีใหม่ที่เครื่องนี้นะครับเขาก็จะไปอยู่ที่เครื่องนี้นะครับ หรืออีกเครื่องหนึ่งก็ได้นะครับ ก็คือถ้าเป็นบัญชี Gmail เดียวกันนะครับ บัญชี Gmail เดียวกันน่ะเขา sync ให้อยู่แล้วนะครับ เราจะมีกี่เครื่องก็ได้ และอีกวิธีหนึ่งนะครับ เราเข้าไปนะครับ การย้ายเครื่องนะครับ ก็จะทำได้อีกวิธี เรามาที่เครื่องหมายบวกนะครับ กดสแกน QR Code นะครับ อนุญาต อันนี้ก็คือเราจะโอนจากบัญชีนี้มาบัญชีนี้นะ อันนี้ก็คือสมมุติว่าเรายังไม่มีบัญชีซึ่งกันและกันนะ เราก็บัญชีที่เราจะโอนเห็นไหมครับ โอนบัญชีนะครับ แล้วเรามากดที่ส่งออกนะครับ ถ้าเลือกติ๊กทั้งหมดก็คือจะเป็นสีฟ้าเป็นติ๊กถูกทั้งหมดนะ อันนี้นะครับสแกน QR Code แต่ถ้าเกิดว่าเครื่องนี้มีอยู่แล้วนะ เราไปสแกน QR Code เขาก็จะเป็นบัญชีซ้ำกันนะ Gmail ตัวเดียวกันน่ะ จะเป็นบัญชีซ้ำกัน นอกจากอันนี้ก็คือคนละ Gmail กัน เราลงทะเบียนด้วยคนละ Gmail กัน ถึงจะไม่ซ้ำกันนะ นั้นนะครับ ในเมื่อ Gmail ซ้ำกัน เราไม่สามารถจะสแกนได้นะ จะสแกนต่อเมื่อ Gmail ไม่ซ้ำกันนะ ลงทะเบียน Gmail เดียวกัน เราจะไปใช้เครื่องไหนก็ได้นะครับทำอย่างช่วงแรกของคลิปนี้นะครับ แค่โหลดแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็เข้า Gmail นั้นนะเขาก็จะ sync บัญชีไปให้ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ผมลองกดเสร็จสิ้นดูนะครับ อันนี้คือเครื่อง Android นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าของเครื่อง iPhone ตอนเรากดเสร็จสิ้นเนี่ยเขาจะถามว่าจะลบบัญชีจากนี่มาอยู่นี่เลยไหมนะครับ แต่นี่เขาไม่มีว่าให้ลบนะครับ คลิปนี้เป็นการโอนบัญชี Google Authenticator จากเครื่องหนึ่งไปเครื่องหนึ่งนะครับ หรือจะเพิ่มใช้ทั้งสองเครื่องก็ใช้วิธีเดียวกันนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ